โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับมาวันนี้เราก็อยู่กับพี่พระอภัยมณีนะครับเวอร์ชันตำนานนะวันนี้เนี่ยไม่ได้มารีวิวจี้ใหม่นะครับ ไอ้คุยเนี่ยเราเล่นไปแล้วเมื่อวานใช่ไหมส่วนจี้บ่อน้ำเนี่ย ผมว่าผมจะยังไม่ทำครับเพราะว่า ถ้าทำอ่ะมันใช้เพชรค่อนข้างเยอะครับเว้นนี้มันยิ่งออกยากๆอยู่นะ ก็คือถ้าจะทำอ่ะมันต้องทำซูเปอร์นะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยค่อนข้างน้อยนะดูดิ เปอร์เซ็นต์ไอ้แบบไม่ซูเปอร์นะครับถ้าผมจะทำมันใช้เพชรเยอะแล้วมันก็ จะทำมันต้องทำซูเปอร์ด้วยครับเพราะว่ามันค่อนข้างต่างกันเยอะดูดิไอ แบบไอเนี่ย60นะครับแบบไอเนี่ย70แบบซูเปอร์70นะครับไอ60เนี่ยเอฟเฟกต์พื้นที่เนี่ย มันผมว่ามันน้อยไปนะมันต้อง70ไอเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์พื้นที่มันต้อง70นะครับก็เลย ยังไม่ทำแล้วกันนะครับเพชรยังไม่พร้อมนะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามา เอาพี่พระอภัยมณีไปเดี่ยว4ดีกว่านะครับไปก่อนอัปเดตอีเวนต์พรุ่งเนี้ยใครว่าลูกอมดาวมาบ้างนะครับคอมเมนต์เลยมาเดี๋ยวผมจะลงชุมชนด้วยนะครับโอเค ผมว่ามันน่าจะมาได้แล้วแหละลูกอมดาวนะ ผมก็เก็บสดๆเนี่ยก็เกือบแสนแล้วนะถ้ามาก็ใช้เพชรนิดหน่อยน่าจะได้แสนอยู่นะครับมาวันนี้เนี่ยจะเอาพี่พระอภัยมณีมาเดี่ยว4ดีกว่านะเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นเดี่ยว4มานานมากและส่วนมากถ้าเล่นเดี่ยว4ผมก็จะเอาฮิลด้าไปผมไม่ค่อยเอา ตัวล้มไปหรอกครับมันจะแพ้เขานะ วันนี้เราจะเอาตัวล้ม ไปเดี่ยว4นะครับอย่างพระอภัยมณีเนี่ยตัวที่เก่งแต่โจมตีอย่างนี้เนี่ย ผมว่าเดี่ยว4มันจะรอดเหรอวะนะครับเพราะมันไม่มีอะไรป้องกันเลยนอกจากไอ้หลุมมันน่ะหลุมมันก็กันได้แค่พื้นที่เดทนะครับเจอตัวอื่นก็ชิบหายได้เหมือนกันนะมาเซตที่เราเล่นก็เป็นเซตเดิมเลยครับไม่ได้ใส่ขุยมานะก็ไปลองดูกันดีกว่าว่าจะไหวไหมนะครับ โหมดเดี่ยว4เนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับทอยคน4นี่ ไม่ต้องทอยคน4อ่ะเกมแน่ใครทอยทีหลังมันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับโอ้โหกดปุ๊บเจอปั๊บเลยเว้ย โอ้มีเดส2นะครับ มีเดส2มีลิลิตสีเลือด1อันนี้เราไม่มองอยู่แล้ว เราไปมองอ้าว ไม่มีรองเท้าโครอย่างนี้
เย้
สบายแล้วโอ้โหแล้วได้เปิดเป็นคนแรกเลย
ได้เล่นเป็น
อะไรวะ แต่อย่างน้อยเขาไม่มีรองเท้าโครนะครับอย่างน้อยขังเราไม่ได้ก็อุ่นใจอยู่นะเอาห้ามผ่านมาเลยมาตาเนี่ยแหละมันนะครับโอ้โหตาเมื่อกี้ผมขอข้ามแล้วกันนะเพราะว่ามันมีเดทคนหนึ่งที่เขา auto ไปนะก็คือตัวตำนานน่ะเขา auto นะผมก็เลยแบบชนะแบบไม่ภูมิใจอ่ะโอ้โหไม่ได้สู้กันนะครับ มาสำหรับคราวนี้เรามาเจอแบบของจริงว่ะ เอาพี่โคไปจับใบแรกมาทำไมเนี่ยแล้วผมได้คน2เฉยโอ้โหชิบหายอะไรอย่างงี้แล้ว2ตัวที่เหลือนี่พร้อมขย่ำเราเลยนะครับ อยู่ไหนดีวะ
ดับเบิล12
พระอภัยมณีเซตนี้ เป็นเซตที่ไม่มีเนเทสแต่ ในนี้มีใครมีเนเทสนอกจากเราไหม ผมไม่ได้กลัวอะไรเลยผมกลัวเนี่ยไอ้พระอภัยมณีตัวเดียวเลยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมว่าผมจะไว้ชีวิตโคว่ะ เพราะถ้าผมฆ่าโคใน map ก็จะเหลือแค่ผมคนเดียวใช่ไหมแล้วป้าไพมณีมันก็จะฆ่าผม ผมต้องดูก่อนว่าโคจะยืนแถวไหน ถ้าโคยืนแถวฟ้าผมจะยืนแถวชมพูนะครับมันจะโจมตีชิบหายแล้ว
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
โคยืนแถวนู้น เราก็ต้องยืนแถวฟ้านะครับ อ่ะโคชาร์จโลโคมาแถวฟ้าผมจะไปอยู่ชมพูนะครับสวย โอเคสวย แลนสีฟ้านี่ของเราใช่ไหมสวยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โดนปาระเบิดไปโล่แตก และที่สำคัญยอมลา นะครับมันฆ่าเราได้นะคือหลุมมันไม่ได้ช่วยกันเอฟเฟกต์กันตัดเอฟเฟกต์อะไรนะ จำชื่อไม่ได้วะเอฟเฟกต์อะไรวะ เอานี้แล้วกันนะครับ เผื่อโดนฆ่า เอฟเฟกต์ขโมย marble เอฟเฟกต์ขโมยเงินนะครับ เฮ้ยเขาไม่มีในเทศจริงด้วยวะมีแค่ผมแบบอย่างนี้เล่นสบายเลย2ขอแค่เรารอดไปได้อะ
ตาฉันแล้ว
turn เนี่ย จบเลยครับ
ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
โอ้โหแปน โอ้โหทุเรศว่ะ
3ตกพื้นที่พิเศษ
Dimension สวย
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาร์จใหม่ก็ได้วะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วผีเราไม่ออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหผีเราเงียบกิ๊บเลย คราวนี้มี land ใครบ้างวะแถวบนมีของยอมลาชิบหายแล้วอ่ะผมให้เลือกเลยจะฆ่าโคหรือฆ่าผมอ่ะสำหรับพระภัยนะ ไปฆ่าโคเถอะ
Double
สวย
6
น่าจะฆ่าโคนะครับ การยืนแถวแบบเนี้ยมันฆ่าพร้อมกันไม่ได้เพราะมันวางหัวมุมไม่ได้นะครับผีอ่ะมันวางหัวมุมไม่ได้ มันจะโจมตีได้แค่2แถวเขียวกับ2แถว 2แถวเขียวกับแถวน้ำเงินนะครับแล้วก็แถวเขียวกับแถวแดง
พื้นที่พิเศษ
แล้วก็แถวแดงกับแถวม่วงนะครับมันจะโจมตีแถวฟ้ากับแถวชมพูไม่ได้ นะเพราะมันวางหัวมุมไม่ได้นะครับผมเลยเลือกมายืนตรงนี้ให้เขาเลือกเอาว่าจะฆ่าใครครับ ทำยังไงให้ได้ให้เรารอดไป turn นี้อ่ะ
Double 12
สวยฆ่าโคไปครับอย่ามาฆ่าผม โดนเนเทศนะ สวย
3
ทอย3โอเคเรารอดแล้วตาเนี่ย แต่เราไม่ได้วางผีเลยเมื่อกี้เนี่ยแอบผิดหวังนะ โคน่าจะตายแล้วไม่น่ารอดนะ เอาโดนเนเทศอีกเอา โคยังไม่ตายชิบหายแล้วถ้าถึงตาโคมันจะเลือกฆ่าใครวะ
Double 4
ยอมลาฆ่าผมแน่
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหไม่เหลือ โอ้โหเล็งมาทางนี้เรียบร้อยแล้วชิบหายพื้นที่ปรโลกเออหือ และไม่มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลด้วยท่านพี่ ชิบหายแล้ว พี่อภัย คอร์ส2พี่ต้องเข้ามาได้แล้วนะ ไม่งั้นโดนยอมลากระทืบแม่จี้ก็ไม่ได้โหดเลยเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
เนี่ยมันเสียเปรียบตรงนี้แหละแต่ถ้าเล่นบูโอเคนะเจอยอมลาสบายเลย อ้าวสวยดิอย่างนี้ตาโคนะครับชิบหายแล้วโคจะฆ่าใครวะ
2
มันเป็นความผิดพลาดของพระอภัยนะที่ฆ่าโคไม่ตายนะโถเอ้ย
Double 2
เอาโดนผีอีกโอ้โห โคกู โอ้ <laughs> ตายดิอย่างเงี้ย
ตาฉันแล้ว
โอ้ แตกอย่างนี้เราฆ่า2ได้เลยครับ ชิบหายแล้ว
10
โอ้โห
ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยเบิ้ลไม่ได้ หัวมุมออกอยู่ใช่ไหมโอเคงั้น วางไว้เนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคสวย มา2เธอขอร้อง มา ไปอย่างสวย มา2ป่ะวะ เรียบร้อยพระภัยโดนกูแน่ นี่นะติดกุหลาบด้วยพระภัยโดนเพิกเฉยนะครับตัดการ์ดด้วย บ้านไม่แพงนะครับ
ยอด
เขาเอาอะไรมาวะ ผมกลัวเขาล้างกุหลาบผมแล้วเอาไว้นี่แล้วกัน โอ้เขาทอยเบิ้ลดีจังวะ
Double 12
โดนไป
สุดยอด
เขาวางน้ำ เขาวางผีไว้แล้วดิ เอาเขาวางไว้ตรงนู้นนะครับ โอ้โห
12
แต่มันเป็นพื้นที่เรานะทาสีสวยนะครับเป็นบ้านเรายัง อ้าวทำไมไม่เป็นบ้านเราวะ เขาติดกุหลาบอยู่ไม่ใช่เหรอโดนตัดไป ถ้าเราทอยเบิ้ล12ได้เมื่อกี้เนี่ยชนะนะครับ โอ้ไม่อยากจะพูดเลย
9
เอาสวยเขาทอยไม่เบิ้ลโดนดิ ล้างกุหลาบไปหนึ่งทีนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
แต่ผมมองไม่เห็นแล้วข้างหน้าเขาวางอะไรไว้ปะวะเดินผ่านได้ปะเนี่ย อ่ะยอมลาไปตายแล้วนายน่ะไม่รอดหรอก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหมีไอ้นี่อีก ออกได้ไงวะ โอ้โหดีนะไม่โดนเราชิบหายแล้ว
4 เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังกัน
อ่ะ ก่อลอยฟ้าไม่ออก ต้องวัดแล้วอ่ะ2ให้ได้นะ โอ้โหมันไปออก4บ้าปะวะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้โคตรแบบ โคตรกากเลยหมวกทอยเต่าอะไรไม่รู้นะครับใส่อัญมณีนี่มาคุมเต่า3เนี่ย แตก2นะครับไม่รอด โอ้โหดูแล้วเขาทอยเบิ้ลด้วย โดนขัง ทอยคือไม่อยากจะพูดเลยมันไร้สาระมาก บ้านใครล่ะเนี่ยเอา
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้ไป
การ์ดป้องกัน ไม่นะ
โอ้โหอะไรวะโดนอีกโอ้โหกูโดนอีกแล้ว กูโดนอีกแล้ว กูสู้เลยนะครับ
ไม่นะ
ยอมที่ไหนอะ แล้วน้ำเขาออกดีเกินของกูไม่ออกเลย โอ้ไปยอมเถอะครับตาเนี่ย ทอย2รอบโง่2รอบเลยอะไรวะ
ไม่นะ
ไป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 โอ้มันจะตายเพราะหมวกนี่แหละนะครับ เอายอมลาคนเดิมตานี้ข้ามดีไหมไม่ค่อยมีใครเก่งเลยมีโครนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่ข้ามให้ผมชนะสักตาเถอะโอ้
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกลูกเต๋าเลย
ไม่น่าจับก่อนเลย และใครได้เล่นคนสี่รู้ไหม โครนะครับชิบหาย กูแตกอย่างนี้
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
ไป
ตาฉันแล้ว Double 2 ตกพื้นที่พิเศษ
กดผิด
สร้างแลนด์มาร์ค ตกพื้นที่พิเศษ
ผีเราก็แบบมันไม่คิดจะออกเลยอะคือมันเป็นอะไรของมันนะ
ตาฉันแล้ว ตกพื้นที่พิเศษ
ไปรีหาการร้อยก่อน
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลยเสี่ยงดวง
ไม่ได้นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ใครเอาเนเทศมาวะ
12
ไอหมวกนี่เอง
ตกพื้นที่พิเศษ เสี่ยงดวง
เราจะรอดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยถ้าสร้าง land เต็มนี่โคก็วางอีกาไม่ได้นะ ชิบหายแล้ว ต้องให้ยอมลามาสร้าง land ตรงเนี้ยผมถึงจะรอดนะ อย่าเพิ่งตายขอร้องอยู่ด้วยกันก่อน
เจ๋งอะ
สวย ยอมลามาสร้างตรงนี้ให้หน่อย
Double 12
อย่าบอกนะมึงโดดลงแลนด์มาร์กเนี่ย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหไม่มากันตรงนี้วะ มันจะโดนส้นตีนเอานะ
Double 12
เอาโดนไอ้นี่อีกเอาโอ้ ลงตรงนี้เนี่ยว่างๆเนี่ยกูชี้เลยเนี่ยอะ
เสี่ยงดวง
โคมาแน่นะครับ
ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
มาอยู่แถวเดียวกันนี่แหละจะได้ตายไปพร้อมกันนะโอ้ดีมากดีมาก แล้ว มีดอกไม่โดดลงนี่วะ ตายกันหมดอย่างเงี้ย โอ้เรียบร้อยถ้าอีกาออกตรงเนี้ยตายแตก3โอ้ดีนะมันไม่ออก
2
ดอกเนี้ยออกแน่นะ
2
เดี๋ยวยอมลาได้รู้นะยอมลาไปก่อนเพื่อนเลยนะมึงอะ
พื้นที่
โลกกูหมดแล้วนี่หว่าโอ้ เอายอมลาไปก่อนเลยครับพี่ นี่ไงเป็นไง
สร้างแลนด์มาร์ค
กูคนแรกเลย
ใช้การป้องกันไหม
เงินหมดแล้วไม่มีอะไรไอ้นี่นะ
ใช้การป้องกัน
ไม่มีอะไรในการระบายสีโอ้โหโดนตัด
ไม่นะ
มึงมานี่ เป็นบ้านผมเป็นบ้านผมโอ้โหเขามีโดรนว่ะ โอ้แล้วคนอื่นเงินยังเหลือครบหมดเลยซื้อ สวยโคไม่มีแลนแล้วอะมา โคไม่มีแลนทีเนี้ยสบายใจแล้ว เป็นบ้านยอมลาแล้วใช่ไหมสวยเลย โคเชิญเราไม่ได้แล้วอะ สบายใจแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมขอเก็บใครก่อนผมจะไปเก็บ ใครก่อนดีวะ ฆ่าโคก่อนก็ได้วะเพื่อวันข้างหน้านะ
ตาฉันแล้ว
เออ <laughs> เดี๋ยวนะ2สวยขอ
2
โอ้ไม่มีตังค์อะเด มานี่
ตาฉันแล้ว
ตายกันหมดนี่แหละพวกเองอะ สวย โดนไป บึ้ม มานี่ให้หมด มานี่ให้หมดขอตังค์คืนหน่อยขอถอนหน่อยมานี่ยอมลาเดี๋ยวลายต่อไป บอกเลยมานี่ มานี่ VIP เลยคนนี้ ตัดการ์ดด้วย โอ้โหมีการ์ดร้อยแล้วซื้อด้วย โดนซื้อบ้าน
ตกพื้นที่พิเศษ
โดนระบายสีบ้านเอานี้ดีกว่าเดี๋ยวโดนระบายอีกนะครับ มานะครับโดนแน่บอกเลย โดนแน่นะครับเราเพิ่งทอยไปครั้งเดียวใช่ไหม12ออก10เจริญแหละขอให้เขาตายสาธุนี่โดนสาบหมดนี่เลยมานี่ มานี่เลยมานี่ สวยตายไปสวย ตายไปนั่นแหละโครมานี่ สวยโคติดกุหลาบสวยแต่เขาไม่ติดฟองว่ะ
เย้
อัญเชิญวิญญาณไว้ตรงนี้เลยจ้าเชิญมานี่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  สวยยอมลาไปเลยลงนรกไปเลยจ้า โดนเนรเทศแน่เลย โครผมขอโทษ เขามีเกาะลอยฟ้า
12
แต่เกาะลอยฟ้าเขาไปออกให้เรียบร้อยโดนเราไปนะครับมานี่เลยจ้า สวยนะครับติดฟองด้วยตายแล้วแหละ
ยอด
เรียบร้อยนะครับโอ้โห
ฮ่าฮ่า
ไอยอมลาทำเสียแผนมาเลยโอ้โหอะไรวะ
คือ นักลงทุน
เกือบตายนะครับเกือบตาย3เมื่อกี้เนี่ยไปเราก็พลิกมาได้นะเพราะว่ายอมลามีระบายสีนะระบายสีบ้านไม่งั้นโดนอีกดอกหนึ่งน่าจะไม่มีใครรอดนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้แบบนี้เนี่ยมันถึงแบบเร้าใจนะครับมันถึงจะมันเล่นแบบนี้แหละ มันต้องมีหงุดหงิดกันบ้างอุ้ยมีสาย victory ด้วย โอ้โหมาตานี้แหละตึงโค3 เดท 1นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดทแต่ไม่ใช่ปัญหาเราหรอกปัญหาเราก็ไอ้2ตัวนี้เลยครับชิบหายแล้ว มาเราชนะมาหลายตาแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้ลงกี่ตานะเพราะว่ามันเจอแต่ตาไม่ตึงไง
เย้และฉันเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นี่ไง โอ้ชิบหายแล้วเจอโคเอาไงดีวะ เล่นคนแรกด้วยนะ เอานี้ไปดีกว่าอุ้ยเอานี้มาก็กลัวเจอเดท อ่ะไม่เป็นไร โอ้โห ยังไม่เห็นภาพจะชนะเลยนะ
12
เล่นไงดีวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองใครมาผุดตรงหน้ากูอีกเนี่ยโอ้ เมืองเดท
Double 2
ขอกระจายผีกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
มันยากนะครับที่จะชนะโครได้นะมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเราเล่นคนแรกไง
ตาฉันแล้ว 5ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะ ลุ้นเอารอดไม่รอดนะครับ
Double 2
ได้เล่นคนแรกยังไงมันก็แบบ
Double 2
แทบตายอยู่แล้วนะสู้ไม่ได้หรอก
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวอีกาไม่ออกสวยดีเงี้ย
Double 12
สวย
หยุดพักก่อนนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่า โห แล้วมาอยู่แถวเดียวกันมันก็ฆ่าทีละ 2ดิโอ้โหเอ้ยคิดอะไรอยู่วะ
12 ตกพื้นที่พิเศษ
เดดอีโวมันไม่น่ากลัวหรอกทนไฟได้อยู่แล้วโคน่ะนะครับเอาแล้วมันอยู่ตรงนี้ทำเพื่ออะไรครับ โดนผีดิอย่างเงี้ยเอ้าผีกูไปไหนวะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวผีกูไปไหน
4
ผีผมหายเกลี้ยงเลยนี่หว่า เอ้าถึงตาเราแล้วนี่เอาสวยเลยอย่างเงี้ย มายืนกองกันอย่างเงี้ยไม่โดนผมหรอกนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาเลย มาเลยยืนกองกันเยอะขนาดนี้เอาสวยดิขังฟองไป แตกไป สวยรับ damage ช่วยกัน3คนเรานะครับสวยเชิญกูคนเดียวยืนกันอยู่3คนนะครับชิบหาย เรามีหลุมเกียนนะเพราะฉะนั้นเราไม่โดนไฟกับเพื่อนนะ
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
คราวนี้แหละเราจะโจมตีเขายังไงนะครับขั้นแรกทอย2ก่อนแล้วกันนะ สวย
Double
ยอมโดนไปก่อนทีหนึ่งนะครับ
2
อาจจะเจ็บหน่อยนะครับแต่ว่าไฟหายไปแล้วสวยเลย เอาให้ตังมันไปเหอะนะครับให้ไปเหอะตังอะ
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ชาร์จใหม่ก็ได้นะครับมา ขอร้องละ วิญญาณน้ำ ไดเมนชั่นออกด้วยสวย ขอพวกมึง2ตัวเลยแล้วกันมานี่ไอ้โครมาเลย2ตัวแหละติดกุลาไป เอ้าไบเกอร์ออกเหรอ ไม่ใช่นะสวย
สุดยอด
โดนไปมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ติดกุหลาบไปหน่อยสวย
ตาฉันแล้ว
ผีไม่ออก อันนี้คือจังไรของโดยแท้เลยแหละ โอ้โห
4 ใช้การป้องกันไหม
เกือบแตกกูยกเลิกฟองสบู่เราออกแล้ว
ไม่นะ
เชิญนะเอ้ยไม่ใช่เชิญดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตาฉันแล้ว
ทาสีโอ้โหกว่าจะนึก skill ได้แต่ละ skill ไปชนผีไปทีนึง
3
สวยมานี่ มานี่นั่นแหละมานี่ ตายโดนขังเรียบร้อย
สุดยอด
วิญญาณผีระวางไว้ไหนดีวะ เอาไว้นี่แล้วกัน มา โครนายติดทั้งไอเนี่ยไม่น่ารอดแล้วแหละไม่มีอะไรป้องกันนายได้นะตายไป
12 ยอด
สวยนี่ขนาดเราเล่นคนแรกกันเนี่ยดวงช่วยเราแบบขั้นสุดเลยนะครับ
Double
เดินผ่านมานะครับเราไม่มีทอยผ่านแต่ไม่เป็นไรหลุมเกียนยังอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่โดนไฟเดสมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมเลือกไปเป็นทาสีแทนนะครับก็เลย เอารอดจากโคให้มันได้ก่อนนะคือเดทเอาไว้ทีหลังแล้วเพราะโคมันทอยก่อน มากล้ามาไหมพี่มีหลุมนะ แต่หลุมมันกันตีนชิมุนไม่ได้นะครับ
9
เอาโอ้โหมามอบเลยเหรอ มอบอย่างนี้ก็โดนสิครับนี่จัดไป ไม่มีอะไรกันได้นะเอ้าชิบหายเขาทาสี
ฉันแล้ว
โอ้หลุมมันเปลี่ยนที่ใหม่ได้ไหมเนี่ย อ่ะชนไปเถอะนะครับเราก็มีเหมือนกันทาสีอ่ะ
Double 12
เดี๋ยวเราค่อยทาสีก็ได้ไปชนไป สวยสาบไปทีนึงวาร์ปมาแพงเป้าวะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้ดิครับเดี๋ยวเขาจะมีตังค์
ไม่นะ
แล้วก็ซื้อเลยแนวมากลับมาเป็นของกูแล้ว เรียบร้อยตายนะครับ โอ้โหเกือบไม่รอดนะครับเกือบชีวิตจะหาไม่โอ้โหดีนะโคมัน skill ออกไม่ดีนะครับไม่งั้นเราแตกแน่นอนนะเราทอยโง่ด้วยนะครับ โอ้โหรอดมาได้ไงนะครับ มาถือว่าโอเคผ่านนะครับถึง skill จะไม่มีป้องกันเลยเนี่ยแต่ว่าด้วยดวงพี่แกค่อนข้างดีนะครับดู stat ดวงตรงไหนวะแป๊บหนึ่ง การ์ดมันมี stat อยู่นะครับ stat ดวง <laughs> มันมี stat ดวงดีไหม <laughs> การ์ดนี้น่าจะดวงดีโคตรๆเลยนะครับเมื่อกี้รอดมาได้นะครับโคขาว2ตัว ตัวแรกมันเชิญอีกาไม่ได้นะครับก็เลยแบบเราก็เลยรอดไปนะตัว2ก็มาซ้ำเราอีกนะที่จริงถ้าเจอโคอ่ะควรยืนอยู่คนละแถวนะไม่งั้นมันเก็บ2นะครับ ไม่งั้นโดน2เลยตายเลยนะครับมาเราก็รอดมาได้สำหรับพี่พระอภัยนะครับก็ถือได้ว่าปิดมาค่อนข้างชอบนะแต่ติดอย่างเดียวไม่มีป้องกันขโมย marble นะครับถ้ามีคอร์สป้องกันขโมย marble มาเนี่ยสวยๆแล้วผมจะจัดให้พี่แกแบบเท่ๆเลยนะครับ มันค่อนข้างเล่นได้นะแต่ตอนเนี้ยผมว่ามันยังไม่สุดนะครับมันโจมตีดีอยู่แต่มันป้องกันไม่สุดตัวเนี้ยนะครับผมชอบการโจมตีมันแต่ป้องกันก็บอกตรงๆว่าเล่นยากนะครับ โดนแบบโอ้โห ยังดีนะยังพอสู้เดทได้นะครับเพราะว่ามันมีหลุมเกียนนะครับหลุมไอ้ นั่นน่ะที่เอฟเฟกต์พื้นที่ไม่ถูกสร้างบนพื้นที่ของหลุมนะครับมันชื่อหลุมอะไรวะหลุมปรโลกมั้งบันไดปรโลกนะครับผมเรียกมันว่าหลุมเกียนนะเพราะว่ามันเกียนนะไม่มีอะไรสร้างบนไอ้หลุมได้นะครับ ค่อนข้างชอบนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ก็เล่นสนุกนะครับใครเอาไปเล่นเดียวสีบ้างพี่แกก็โอเคโจมตีดีอยู่นะแต่กดไปยังไม่เจอตัวเดียวกันเลยนะครับโอ้โหรู้สึกปวดหัวมากเลยนะครับหรือว่าเจอแล้ววะมาตาที่เราเล่นไปเนี่ย เดี่ยว4วันนี้เนี่ยครับเอาอันนี้ไม่ใช่เรานะครับโถกดผิด <laughs> มาที่เราเล่นไปเนี่ยก็แพ้อยู่ตาเดียวนะก็คือน่าจะเป็นตาที่ ผมตาเนี่ยผมไม่น่าจะเอาลงแล้วเพราะว่าตาเนี่ยเดทเขา auto นะผมก็เลยแบบตัดออกตัดออกแล้วโอเคน่าจะเป็นตาเนี่ยที่เราแบบทอยโง่นะทอยกากกากมากนะครับกากแบบสุดๆก็เลยแบบ โอ้แพ้แค่อย่างเดียวครับก็คือทอยเน่านะที่เหลือเราเล่นมาก็ชนะหมดนะโอเคส่วนตัวก็โอเคผ่านนะพี่แกก็โจมตีหนักพอสมควรโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้พรุ่งนี้ลูกอมดาวมาไหมเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย